มันเป็นสิ่งที่ผมจะบอกให้นายกอิ๊งนะบอกนายกอิ๊งบอกพรรคเพื่อไทยนะว่าพวกคุณเนี่ยมาถูกทางแล้ว เพราะเขาไม่มีเรื่องอะไรที่จะมาโจมตีคุณไงโจมตีในเรื่องนโยบายก็โจมตีไม่ได้จะโจมตีในเรื่องไปลงพื้นที่ที่ช่วยเหลือน้ำท่วมก็โจมตีไม่ได้ ไปจะไปโจมตีเรื่อง ที่เกิดโศกนาฏกรรมน้องๆเสียชีวิตก็โจมตีไม่ได้จะไปโจมตีในการไปเมืองนอกไปประชุม เอ ซี ดี ในเนื้อหาก็โจมตีไม่ได้ก็โจมตีที่นายกอิ๊งอ่ะแม่งอ่านบันทึก มึงไปดูในการประชุม เอ ซี ดี มึงไปดูคนที่ประชุมทุกคนทุกตัวอ่านบันทึกทั้งนั้นเลย เพราะมันเป็นเรื่องราวที่คอขาดบาดตาย จะไปพูดผิดพูดถูกไม่ได้มันต้องบันทึกบันทึกเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เขาร่างมาให้ ไม่ว่าจะกระทรวงอะไรก็แล้วแต่ร่างมา แล้วคนที่จะมาอ่านเนี่ยก็ต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็มาแต่งเติมแก้ไขเอานี้ออกอันนู้นเข้าแล้วก็อ่านไปอ่านมาก่อนนะก่อนที่จะมาอ่านจริงๆนะเขาก็อ่านกันทั้งนั้นแหละ มันจะมาพูดปากเปล่าไม่ได้มันจะผิดผิดถูกถูกเข้าใจป่ะแล้วมึงก็บอกว่าทำไมไม่เอาล่าม แล้วกูก็จะถามว่าทำไมต้องเอาล่ามด้วยถ้าเกิดมีล่ามพวกมึงก็จะบอกว่าทำไมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เหรอทำไมต้องมีล่ามคือทำส้นตีนส้นมือ อะไรก็ผิดหมดแหละเข้าใจป่ะไม่มีอะไรถูกสักอย่าง <laughs> มาโจมตีเขาเรื่องเนี่ย คือผมจะบอกให้นะครับการที่ใครก็ตามจะโจมตีใครจะวิพากษ์วิจารณ์ใครตัวเองต้องดูดีก่อนนะตัวเองแม่งยังร่างร้ายก้มหน้ามั่งนางร้ายหน้าแม่งติดไอ้นี่บ้าง บางทีไลฟ์ไปแดกขนมไปบ้าง อะไรทำนองเนี่ยมึงก็ไปด่าเขาเรื่องบุคลิกภาพกูก็งงงงชิบหายเลย ไม่รู้จะงงยังไงอีก คือ บางทีมันต้องปล่อยผ่านไปบ้างนะเรื่องราวเหล่านี้ไปดูเอาเนื้องาน ว่ามันมีผลดีไหมการบริหารราชการแผ่นดินมันมีผลไหมบริหารสั่งการรัฐมนตรีเป็นอย่างไรแต่ว่าจะไปติเขาทุกเรื่อง ว่าใครมาพูดมาด่ามาเด็บมาก็โกรธแล้วก็บอกว่าไม่โกรธหรอกแต่ไม่ก็โกรธบางทีก็รับงานเข้ามาไงรับงานเพื่อมาด่านายกอิ๊งรับงานเพื่อมาด่าพรรคเพื่อไทย แต่รับงานเข้ามาแล้วก็ต้องด่า บางทีก็ไม่ได้รับงานด้วยเงินหรอกแต่มันก็อาจจะรับงานด้วย อย่างอื่น เข้าใจว่าผมก็ต้องมาพูดเนี่ยจริงๆไม่อยากพูดหรอกแล้วก็ไปดูคลิปผมหลายต่อหลายคลิปผมก็โจมตีพรรคเพื่อไทยโจมตีแบบเสียเสียหายหายเลยผมจะบอกให้ นายกอิ๊งผมก็โจมตีนายกเศรษฐาผมก็โจมตี แต่เราก็โจมตีแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามเนื้อผ้าเว้ย ไอ้เรื่องส้นตีนเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องปล่อยผ่านปล่อยวาง